สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยู่กับผมในรายการตั้มแวะมาคุยครับ บ้ากันไปใหญ่แล้วคุณผู้ชมหวยอะไรออกเก้าหนึ่งข้างบนข้างล่างเก้าสองเขาบอกงวดนี้คุณผู้ชมโอ้โหบ้าบ้าบอบอจริงๆนะฮะเลขอะไรก็ไม่รู้ข้างบนเก้าหนึ่งข้างล่างเก้าสองผมว่านะใครถูกงวดนี้นะถือว่าฟุกถือว่าแต้มบุญคุณนี่แจ๋วจริงๆนะฮะเพราะว่ามันไม่น่าจะเชื่อแล้วก็เลขก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นไปได้ยังไงเก้าหนึ่งกับเก้าสองโอ้โหดีนะไม่มีซ้ายขวาเก้าสาม เก้าสี่ไปกันใหญ่คุณผู้ชมนะฮะอ่ะช่วงนี้ดาวพฤหัสย้ายในช่วงต้นเดือนสิงหาคมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะใครหวยแดกเดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าว่าดาวพฤหัสย้ายหลังจากนี้ไปโดนหวยแดกไปแล้วเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรดีๆอะไรที่เราควรจะปรับอะไรที่ควรเรารู้แล้วควรจะแก้ไขกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดาวพฤหัสย้ายแล้วสิบสองราศีปีเกิดเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะชาวราศีเมษก่อนเลยครับ ดวงเด่นเรื่องการงานนะการงานการเงินเนี่ยโอเคเลยจากเคยที่พังมาเนี่ยเที่ยวนี้คุณปังแน่แล้วแทบแบบหยุดไม่อยู่ด้วยทั้งงานทั้งเงินเลยอ้าวดีกันไปไปกันที่ราศีพฤษภบ้างนะครับดวงเด่นนะฮะเรื่องงานโปรเจกต์ที่ทำอะไรอยู่ตอนนี้เหนื่อยเคลียร์เครียดสุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จนะครับยอดพุ่งเจ้านายนี่ช่วงนี้เอ็นดูคุณนะสาริกาลิ้นทองหรือเปล่าเมตตามหานิยมนะเนี่ยชาวราศีพฤษภตอนนี้พูดอะไรเจ้านายเคลิ้มหมด มาที่ราศีเมถุนบ้างดวงเด่นเรื่องความอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างใครเห็นก็เอ็นดูเราเมตตามหานิยมเลยนะฮะ ไปกันที่ราศีกรกฎนะครับดาวพฤหัสย้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นครับระวังเรื่องของหายนะครับแก้วแหวนเงินทองนะเอกสารสำคัญต่างๆระวังหายหรือมีเกณฑ์ต้องเสียเงินกับเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจโอ้โหอันนี้เกินความคาดหมายต้องระวังนะครับว่าคุณจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องอะไร ชาวราศีสิงห์ก็ใช่ย่อยนะ หลังจากดาวพฤหัสย้ายในช่วงต้นเดือนสิงหาคมแบบนี้คนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจความรักจะปังและปั๊วอ่าคุณผู้ชมใครนี่พลาดหวังหรือใครที่กินแห้วคอยเก้อไว้จะประสบความสำเร็จเรื่องความรักแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับไปกันที่ราศีกันกันบ้างราศีกันหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายแล้วนะครับเด่นเรื่องการงานนะจ๊ะนะแล้วก็จะมีโชคจากมิตรสหายคนใกล้ตัวงวดหน้าสิบหกสิงหาเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวหยิบลอตเตอรี่อะไรมาเก็บไว้นะเสี่ยงโชคดูคุณอาจจะมีโชคกับเพื่อนร่วมงานและคนใกล้ตัวก็เป็นได้นะครับ ราศีตุลครับดาวพฤหัสย้ายแล้วระวังเรื่องคำพูดมีเกณฑ์ทะเลาะกับเครือญาติพี่น้องคนใกล้ตัวด้วยคำพูดที่ไม่เข้าใจกันนะครับแล้วที่สำคัญเลยคำพูดนั้นจะพาเรื่องราวเสียหายเกิดขึ้นกับตัวคุณชาวราศีตุลระวังให้ดีนะครับคำพูดพังหมดเลยนะช่วงนี้ระวังอย่างมากเลยมากันที่ราศีพิจิกบ้างดาวพฤหัสย้ายแล้วเด่นเรื่องโชคลาภอ่าโชคลาภจะเข้ามาแบบฟลุกๆไม่น่าเชื่อว่าจะได้ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกไม่น่าเชื่อว่าเงินจะมาแต่ขอแต่ขอขอโทษทีมันมาแบบฟลุกๆอ่าทำให้เราชื่นใจได้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ราศีธนูนะครับเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเครียดเหนื่อยกับเรื่องงานเรื่องการไม่ประสบความสำเร็จบ้างติดติดขัดขัดบ้างบางคนถึงขั้นถึงขั้นกับตกงานเลยนะฮะแต่ช่วงนี้ลงไปดาวพฤหัสย้ายแล้วเสน่ห์แรงมากเลยจะแม่จ๋านะครับหยอดใครก็ติดนะครับความรักปังมากแต่การงานยังพอไปได้ไม่ถึงกับ work มากนะฮะ ราศีมังกรล่ะเป็นยังไงกันบ้างดาวพฤหัสย้ายปุ๊บอ่าดวงขาลงคุณผู้ชมช่วงนี้แย่หน่อยนะมันไปทำบุญนะครับทำบุญทำทานให้กับสัตว์ยากไร้หรือบริจาคเงินนะครับทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและระวังเรื่องคำพูดกับการถูกคนใกล้ตัวหักหลังนะครับราศีมังกรระวังนะจ๊ะใครจะหักหลังคุณมองซ้ายมองขวาเสียด้วยนะฮะชาวราศีกุมล่ะดาวพฤหัสย้ายปั๊บดวงปังคือเรื่องการเงินนะครับเป็นช่วงที่กอบโกยมีพลั่วไหมมีเสียมหรือเปล่าโกยเลยจ้ะโกยใส่กระบะใส่กระบุงกลับบ้านเลยนะครับแต่ความรักขอโทษไม่ work นะครับช่วงนี้ทำใจกันหน่อยนะชาวราศีกุมสุดท้ายนะครับ ดาวพฤหัสย้ายส่งผลอะไรบ้างกับชาวราศีมีนนะฮะมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมคิดอยากจะเปลี่ยนงานไปเลยจ้ะหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากงานเก่าที่ทำอยู่นะครับโดดเด่นเรื่องงานเอากันสิเอากันไป work ไม่ work ดูกันต่อไปนะครับดาวพฤหัสย้ายแล้วควรทำอย่างไรบอกกันไปแล้วนะครับเอาไปจัดการกับชีวิตตัวคุณซะเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมและทีมงานขอบคุณคุณผู้ชมเป็นอย่างมากที่ติดตามรับชมกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ